กับผมนะครับมาคาเกมมิ่งวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดคืนที่3นะ เฮ้ยผิดเซิร์ฟ ครับห้องนี้ โอเคผมก็ได้สร้างเพิ่มขึ้นไปก็คือกล่อง เนี่ย กับ นี่ครับเตา ก็ รูเดิมฮะ โอเค วันนี้เราจะ มาทำอะไรดี ทำที่เปิดกล่องลับนะฮะ คลิปตอนที่แล้วผมก็ทำนะฮะ ผมก็จะทำแบบเอาชีวิตรอดดู ครับ เดี๋ยว ผมใช้ไม้นิดเดียวฮะ ตัดไม้สักนิด โอเค ตัดไม้สักแป๊บหนึ่งก่อน ติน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  โอเคให้ต้นนี้หมดเลยก็ได้ ฮะโอ เคเราจะไปทำกัน เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันอยากทำ เข้าบ้านไปฮะ สมมติใครที่ยังไม่ดูคลิปที่ผมทำคราวที่แล้วก็ไปดูด้วยนะฮะ ถ้ายังไม่ดูมาดูอันนี้เลยก็ได้ โอเค ผมก็จะวางเองนะ เอาไปหนึ่ง เดี๋ยวต้องขุด ก่อนนะขุดไปก่อน โอเค เรียบร้อย ปึ๊บอันนี้นะ กล่อง โอเค ไม้ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย แล้วก็อุดตรงนี้ ปึ๊บ อุดไป อุดครับ ผมว่าอุดดีกว่า อุดไป เราต้องใช้แบบเปลืองๆ โอเค ไม้ โอเค เอาหลังคาปิด ปึ๊บ ปึ๊บปั๊บโอเคเสร็จแล้วที่ใส่กล่องของเรา อ้าวโอเค นี่ยังเป็นรู พอดีหมด ครับเราก็จะไปเก็บของกันดูได้ผลไหม โอเค เขาก็จะไม่รู้กันนะไม่มีใครรู้ เจเรียบร้อยครับอย่างเท่ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันดี เอาไม้มาสักอัน ไป เราใช้บันไดฮะ จะมืดแล้วอ่ะ ทำเป็นเพิงก่อนแล้วกันให้บ้านสว่าง โอเค มืดแล้ว เราต้องไปหาขนแกะที่นี้ แกะไม่มีเลยสัตว์หายไปไหนหมด ครับเราก็จะไปผจญภัยกัน SK กดไม่ได้โอเค ไป เตรียมของ แค่นี้พอ เราจะไปตามล่าหาแกะในคืนนี้นะ หาแกะหาแกะหาแกะ หาแกะหาแกะ รู้สึกว่าแกะน่าจะไม่มีนะ แกะไม่มีแกะไปไหนหมด เดี๋ยวผมค่อยมาหาใน part หน้าแล้วกัน part นี้แค่ก็จะมาทำ กล่องเฉยๆนะฮะ ไฟในบ้านยังไม่หมด โอเคสำหรับ part นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมนะครับกดไลค์และกด Subscribe กันด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป